ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งในวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยเนาะ งวดวันศุกร์นะครับศุกร์ที่ งวดวัน พฤหัสเนาะขออภัยเนาะวันพฤหัสที่ 16 ตุลาคมนะครับ งวดวันพุธที่ผ่านมาเนาะพุธที่ 15 ตุลาคมนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มา1คู่เนาะ1คู่1นอยนะครับก็คือนอย เศษนะครับมาบนนะครับ24นะครับ ก็เป็น ตัวเลขคู่เดียวเนาะที่มีในตารางเนาะ ที่ลุงตั่นดึงมาวัดนะครับหลายท่านคงโชคดีกันเนาะยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันครับ ส่วนกลุ่มตัวเลข หลักร้อย ก็ถือว่าหลุดไปเนาะหลังจากที่มาบ่อยเหมือนกันนะครับในระยะหลังนี้นะก็เพิ่งจะหลุดไปนะครับสำหรับหลักร้อยนะครับส่วนงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 68 เนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 68 นะครับผลลัพธ์ที่ได้เนาะแถวที่1นะครับได้ 8เนาะ แถวที่2ได้3แถวที่3ได้9แล้วก็แถวที่4ได้2เนาะ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวา แถวที่1นะครับ8 8แล้วก็9ตัวนี้ก็จะเป็น7 แถวที่2 3 3แล้วก็4นะครับตัวนี้ก็จะเป็น2แถวที่3 9แล้วก็0เนาะตัวนี้ก็จะเป็น8นะครับแล้วก็มาแถวที่4เนาะ2 2แล้วก็3ตัวนี้ก็จะเป็น1นะครับก็ได้มาครบทั้ง12ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับงวดประจำวันที่16ตุลาคม68นะครับลุงตั่นให้เด่น3เด่น3รอง8นะครับ น้อง FC ชอบ3รูด3ชอบ8รูด8นะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุด2ตัว ชุด2ตัวนะครับลุงตั่นก็จะ เอาผลลัพธ์เนาะจับคู่วางเป็นชุด2ตัวให้กับ พี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับเริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คือ28 30 37 48 49 72 81 83 92แล้วก็93เนาะ ได้มา10ชุด10คู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับเมื่อเทียบสถิติ30งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะ เน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่แถวที่2ที่3นะครับเป็นคู่ ตรงกลางเยื้องมาขวาลักษณะนี้เนาะก็คือ30นะครับเราก็มาแถวที่3ที่4เนาะ แถวที่3ที่4จะเป็นคู่ซ้ายนะ ลักษณะนี้นะครับ81เนาะต่อมาก็ แถวที่ 1ที่2นะครับ จะเป็นคู่ ตรงกลางนะครับ ลักษณะนี้เนาะ83นะครับ ต่อไปก็เป็นแถวที่2ที่3เนาะเป็นคู่ ซ้ายไปขออภัยเนาะตรงกลางเยื้องไปซ้ายนะลักษณะนี้นะครับก็คือ92นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคู่นะครับเป็นแถวที่3ที่4นะครับ ตรงกลางมาขวานะครับ ลักษณะนี้ ก็ได้มาครบทั้ง5คู่นะครับจาก10คู่ ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่า วงให้ก็คือตัวที่มามากกว่า1ครั้งเมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มา1ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้น3ตัว ก็สามารถ นำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบชุด2ตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้น3ตัวได้นะครับ งวดประจำวันที่16ตุลาคม68เนาะ ลุงตั่นให้2กับ8นะครับเป็นหลักร้อยนะครับพี่น้อง FC ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ จากสูตรเนาะ ที่ได้รับชมไปเนาะ ก็ ผลลัพธ์ในตารางในรอบนี้เนี่ยก็ถือว่า ถึงแม้ว่าจะ ใกล้เคียงกันเนาะแต่ว่า ตัวแทรกเนาะก็ค่อนข้างจะ ห่างกันพอสมควรเนาะ ตัวเลขใน กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นดึงมาวางเนาะหรือว่าจับชุดให้กับพี่น้องรับชมก็เป็นตัวเลขปกติเนาะไม่มี กลุ่มเลขเบิ้ลให้เห็นเนาะหลังจากที่ งวดที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าจับมาเยอะพอสมควรเนาะอันนี้ก็เป็นไปตามการเทียบสถิติเนาะ ว่าตรงกับ ตำแหน่งคู่ไหนก็ดึงมาวางนะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก่อนแล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ